สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายก็ยังคงเกาะติดข่าวสารของทางเกาหลีใต้อยู่นะคะ แล้วก็จะยังคงนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลเกาหลีใต้มาฝากกันค่ะ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬาตัวหลักของฮุนไดฮิลสเตทอีกคนหนึ่งนะคะ คือยางไฮโยจินนั่นเองค่ะ โดยที่สื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ได้พาดหัวข่าวเอาไว้เลยนะคะว่า สาม ดาวเนี่ยจะต้องมอบให้กับทีมฮุนไดฮิลสเตทเลยยางฮโยจินเป็นคนสกัดกั้นที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ และคำว่า สาม ดาวของที่สื่อเกาหลีใต้เขายกมาให้นะคะ ก็คือการเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ในรอบชิงแชมป์ได้ สาม นัดรวดนั่นเองค่ะ โดยที่เนื้อหาของข่าวค่ะ ได้เขียนเอาไว้ว่าการแข่งขันในรอบชิงแชมป์วอลเลย์บอลหญิงวีลีกของเกาหลีใต้ในรอบที่ สาม ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้จัดขึ้นนั้นเป็นทางฮุนไดฮิลสเตทที่สามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ สามต่อสอง เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบห้าต่อแปด ในที่สุดก็ทำให้ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์พ่ายแพ้ส่วนฮุนไดฮิลสเตทก็กลายเป็นแชมป์ที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะฮุนไดฮิลสเตทเป็นแชมป์ครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปี นับตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ แล้วเขาก็เขียนรายงานข่าวอีกว่าฮุนไดฮิลสเตทได้เปรียบเพราะว่าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ในเกมแรกและเกมที่สองได้แล้ว ครั้งนี้เขาชนะในเกมที่สามจากการสู้แบบเต็มรูปแบบ จนทำให้พวกเขาได้รับดาวครบสามดวง หลังจากเวลาผ่านไป แปด ปี เป็นเวลา สิบสาม ปีแล้วนับตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ที่พวกเขาคว้าแชมป์รวมได้ โมมาซึ่งได้รับเลือกให้เป็น เอ็ม วี พี ของการแข่งขันชิงแชมป์ในวันนั้น เธอทำคะแนนได้ทั้งหมด สามสิบแปด คะแนน ยางฮโยจินทำได้ทั้งหมด สิบแปด คะแนน ซึ่งยางฮโยจินเธอเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สกัดกั้นกลางที่ดีที่สุดในเกาหลี นั่นก็คือตัว เอ็ม บี หรือ Middle Block นั่นเองค่ะ และเธอก็ถือว่าเป็นแกนหลักของทีมฮุนไดฮิลสเตท แม้ว่าเธอจะมีบางช่วงที่สะดุดในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เนื่องจากความท้าทายของตัว เอ็ม บี รุ่นน้องเลือดใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาสู่เวทีนี้ แต่อย่างไรก็ตามยางฮโยจินก็ยังเป็นผู้เล่นในตำแหน่งนี้ที่โดดเด่นที่สุดในการสกัดกั้น ยางฮโยจินครองอันดับหนึ่งในการบล็อกเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีติดต่อกัน จนถึงฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ และในฤดูกาลนี้นะคะ ยางฮโยจินเสียตำแหน่งให้กับชเวจองมิน ซึ่งเป็น เอ็ม บี ของทีม ไอ บี เค Altos ค่ะ ชเวจองมินมีอัตราการบล็อกต่อเซตอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ส่วนยางฮโยจินอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ค่ะคะแนนสะสมที่บันทึกได้ในลีกนี้นะคะยางฮโยจินทำไปได้ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบหก คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดเป็นอันดับสองรองจากคิมยอนคยองซึ่งคิมเนี่ยเขามีคะแนนรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิมแล้วก็ยางฮโยจินเนี่ยเขาอยู่คนละตำแหน่งกันนะคะ สื่อของเกาหลีใต้ก็ยังรายงานข่าวอีกค่ะว่าสำหรับตำแหน่ง MB ทำคะแนนได้มากขนาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถิติที่หาได้ยากนะ และอัตราการโจมตีสำเร็จของยางฮโยจินอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครองอันดับหนึ่งในประเทศรวมถึงยังทำสถิติได้มากกว่าตัวโจมตีหลักของทีมอื่นๆด้วยในฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ถึงฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ และฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ของทีม ฮุนได ฮิลสเตท เนี่ยถูกระงับไป เนื่องจากการแพร่ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ส่วนในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ทีมก็เกิดการสะดุดเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บของนักกีฬานะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมทีม ฮุนได ฮิลสเตท จึงมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะยางฮโยจินได้เดินมาที่ห้องสัมภาษณ์นะคะ สื่อของเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้รีบมาสัมภาษณ์เธอเลยทันทีนะคะ และในเวลานั้นเนี่ยเธอก็สวมหมวกสีเหลืองหลังจากจบเกมแล้วนะคะ นักข่าวก็ถามว่าณเวลานี้เนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรบ้างที่คุณได้คว้าแชมป์ได้สำเร็จแล้ว ยางฮโยจินก็บอกว่าฉันก็รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่ความจริง มันเหมือนเป็นความฝันเลยนะ แต่ดีมากๆที่พวกเราทุกคนช่วยกันจนคว้าชัย และก็มีวันนี้ได้ในที่สุด ในช่วงแรกพวกเราชนะเกมแรกเราก็ดีใจมากๆแล้ว พอเราชนะเกมที่สองเราก็มีความหวังมากขึ้น ว่าเราจะสามารถชนะในเกมที่สามได้ และในที่สุดเราก็คุยกันภายในทีมว่า เราจะรีบจบเกมนี้ให้เร็วที่สุด ฉันรู้สึกหดหู่ใจเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่าการทำงานของทีมของฉันมีผู้เล่นที่ดีมาก ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นโมมาและวิภาวี ฉันได้รับมันมามาก และฉันก็ไม่ได้ต้องการแสดงความโลภอะไร ฉันเพียงแค่รู้สึกดีใจเวลาที่ได้เล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนร่วมทีม นักข่าวชาวเกาหลีใต้นะคะ ก็ได้บอกว่ามันเป็นการชิงแชมป์ที่ยาวผิดปกติเลยนะ เมื่อเทียบกับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ในเกมที่หนึ่ง เกมที่สอง และเกมที่สาม ต้องสู้กันถึงห้าเซตทุกเกมเลย ซึ่งมันหาโอกาสยากมากที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ ยางฮโยจินก็ได้ตอบว่าฉันก็ไม่คิดนะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะลากไปถึงเซตที่ห้าได้นะคะ พวกเราเองก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน แต่พอไปถึงเซตที่ห้าแล้ว เราก็มองว่าเราจะต้องรีบจบเกมให้เร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องลากไปเกมที่สี่และเกมที่ห้าอีก ยางฮโยจินก็ยังกล่าวต่ออีกด้วยนะคะว่าฉันคิดว่าฉันโชคดีแล้วก็ทำได้ดีกว่า เพราะว่าเรามีความได้เปรียบ ได้เปรียบในเรื่องของศักยภาพทางร่างกาย แทนที่จะรู้สึกว่ามันยาก เรากลับคิดว่าเราต้องรีบจบณเวลานี้ แต่ถ้าทำไม่ได้มันจะเสียหายหนักมาก เพราะว่าตอนนี้โอกาสมันมาถึงแล้ว เราจะต้องรีบคว้ามันเอาไว้ ยางฮโยจินได้กล่าวแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนักข่าวชาวเกาหลีใต้นะคะก็ได้ถามยางฮโยจินต่อว่าในทีมฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยยังมีนักกีฬารุ่นเยาว์อยู่นะแต่ว่านักกีฬารุ่นเยาว์เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคิมดาอินลีดายอนหรือว่าจองจียุนยางฮโยจินก็ได้ตอบประเด็นนี้มานะคะเธอได้ตอบว่าฉันจำครั้งแรกที่คิมดาอินเล่นได้ตอนนั้นเนี่ยคิมดาอินยังไม่ค่อยมีประสบการณ์แต่เขาเรียนรู้ได้เร็วมากๆเรามาอยู่ทีมเดียวกันที่นี่เราคุยกันเยอะมากๆและฉันคิดว่าเราจะต้องสื่อสารกับมือเซตให้ดีแล้วทุกอย่างจะลงตัว ยางฮโยจินได้กล่าวไว้แบบนี้นะคะแล้วเธอก็ได้พูดต่ออีกนะคะว่าการที่ทีมของฉันไม่ได้รับแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสิ่งนั้นมันเป็นแรงกระตุ้นที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่ามีผู้เล่นมือใหม่หลายคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์นี้มาก่อน และยางฮโยจินก็ยังพูดต่ออีกนะคะว่าเรามีเพื่อนมากมายที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบตัดเชือกด้วยซ้ำและมันเป็นประสบการณ์ที่ช่วยเหลือพวกเราได้ดีมากๆโค้ชของเราเองก็เช่นกันเพราะเมื่อเราแพ้เราจะตระหนักรู้ได้ว่าในฤดูกาลนี้เราผิดพลาดตรงไหนและมีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงเพื่อที่จะทำได้ดีกว่าในฤดูกาลหน้าเธอได้กล่าวแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ได้ถามยางฮโยจินนะคะเขาบอกว่าโค้ชของคุณเนี่ยคว้าแชมป์รวมครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปี แล้วก็เป็นแชมป์แรกในรอบ แปด ปี ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ และโค้ชของคุณเนี่ยก็ปฏิบัติงานได้ดีด้วยความสงบ มีการสื่อสารที่อ่อนโยน แตกต่างกับสไตล์ของโค้ชอบอดันซ่าอย่างสิ้นเชิง คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ยางฮโยจินก็ได้พูดเรื่องนี้นะคะ แล้วเธอก็ได้ตอบกับสื่อเกาหลีใต้ว่าจนถึงตอนนี้ฉันเคยร่วมงานกับโค้ชหลายคนมากๆ แล้วเราก็ผ่านการลองผิดลองถูกกันหลายครั้ง ตอนที่โค้ชคังมาคุมทีมเราแรกๆเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เพราะว่าโค้ชคังเนี่ยมาจากการคุมทีมวอลเลย์บอลชายมาก่อน เราคุยกันเยอะมากจนเรารู้สึกว่าการสื่อสารของเรามันมีปัญหา แต่โค้ชก็พยายามเข้าหาพวกเรา โค้ชก็ฟังเรามากขึ้น และโค้ชเนี่ยก็พยายามเปิดเกมรุก และทำความเข้าใจกับสไตล์ของผู้หญิงกับสไตล์ของพวกเรา แม้ว่าพวกเราจะทำผิดพลาดโค้ชก็ไม่เคยที่จะแสดงอาการอะไรที่มันไม่ดีทำให้พวกเรารู้สึกสบายใจเมื่อคุยกับโค้ชเธอก็ได้ตอบแบบนี้นะคะแล้วนักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาเขียนเนื้อหาข่าวเอาไว้ว่ายางฮโยจินให้สัมภาษณ์ด้วยความสุขด้วยการมีรอยยิ้มตลอดทั้งการสัมภาษณ์เลยค่ะและนี่นะคะก็คือการให้สัมภาษณ์ของนักกีฬาคนสำคัญของทีมฮุนไดฮิลสเตทอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งหลายๆคนก็ตั้งฉายาให้เธอว่าป้าจกป้าจกนะก็คือยางฮโยจินเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่ง MB ค่ะก็มักจะมีการตีบอลเร็วอยู่เสมอเลยได้รับฉายานี้ไปค่ะเอาละค่ะขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ได้ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยรับชมรับฟังกันแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ